นี่ไม่ได้มานานครับผม มาเล่นน้ำน้องแมนครับเสี่ยแมนน้อยแมนนี่น้อย เลยมานั่งกินเหล้าอยู่นี่โดนละ บรรยากาศยังดีเหมือนเดิม ครับวังสามหมอเขาอยาก ซ่อมรถกันนี่แหละครับผมที่แนะนำแล้วก็มีเมนูมันนี้เป็น น้องกำลังย่างใส่ครับผมโอ้
แล้วไม่กินลูกแล้วเขาจะขอไปซื้อ
สวยๆเลยครับผม มักสุดใช้พริกครับตัวนี้
แม่น
อ๋อครับพ่อครัวน้องยังครับ น้องดุลครับ น้องดุลครับฝนจีตกพอดีครับผมว่าจะมาแล่นรถพุ่ง ถ้าเป็นแต่ตกว่ารอเบิ่งครับผม นี่หมองสวย โอ้ยพอดีเลยครับผม
นี่สีกำลังงามเลย
ครับ ไตให้กระเพาะ
น่าจะเป็นกระเพาะครับ
เนาะ เต่าอย่างในงามตัวนี้
เตา
ในสวยเลยครับผม
เตาบนเตาบน เกี้ยงรถเตาบนเหรอ
เออ
นี่จะเอาไปทำ
คลาสสิกกว่าเต่าครับผมสุดยอด
ปิกนิกเตาปิกนิกกัน น้องใหม่ผมหมด แบบท้องไม่กินก็แก้วก็มีอะไร
อืมน่าลองครับผม
แก้วกับแก้วนะ
ฮ้อนๆนี่มักบอกเป็นหน้าหนาดีครับผมยังแซ่บนี่
นะครับ ก็เห็นก็ไม่เสียบเนาะ
อืมแจ่วไหม
แก้วกับจีดอยู่
<laughs>
ขายยังขายอยู่ดิ
อืม ครับ หวานช่วย เดี๋ยวสุดยอดเลย
เดี๋ยว จีดอยู่
แต่นี่มันมันพร้อมไม่การ ต้องคีบสองครับผมฮ้อนๆ <laughs> ลื่นเลยจริงๆโอ้
ยามเราได้การเลย
สุดยอดเลยครับนี่
กินไปดำละเรื่องนั้น
เด็ดเลย นะ
ไปต้องกอดตลาด
ฮ้อนๆเดี๋ยวก็จับ
โอ้ไปเงี้ย
ค่อยมันบ่มาตรฐาน
แม่นอยู่
ครับผมสวัสดีครับ ไม่ไปเลี้ยงครับเพื่อน
เมือดเมือด
ฝนตกเลย
หย่อนแสง แซ่บมาก
เซแม่นดีป่ะนั่น
คุณน้องทอมเป็นไรวันนี้ น้องเสียแมน อย่างใส่แซ่บมากเลยครับกรอบ เดี๋ยวชิมให้เบิ่งครับ กรอบร้อนๆแต่ที่เด็ดกับน้ำจิ้มนี่แหละครับ โอ้โหฮ้อน หม้อฮ้อน โอ้แซ่บมากเลยสุดยอด กรอบๆร้อนๆครับผมโอ้ฝีมือเซียนเติบได้อย่างได้งามบัดนี้พอดีเป๊ะเลยแหละ
เอาโดน ไม่ได้ผู้ตำเจียวไหม หมอนั่นเนี่ยตำเจียวนางอยู่
ถามแล้วที่แรกเออ น้องนั่งย่างอยู่นี่แล้วที่แรกเลยจังทอมมาเสิร์ฟต่อได้การเลยน้องหยังเกาะที่แรกลืมล่ะ
โดนครับโดน
ดน น้องดนครับผม
เสียบท้อง
เอาซิมโซ่นะครับเฮ็ดแซ่บบัดนี้ ได้ลูกได้เมียแล้วเฮ็ดกับข้าวเก่งบัดนี้ เจอครัวเซียนหากินเก่งคือกันเด้อครับอยู่นี่โอ้นี่สวายแดดเดียวไว้ชิ้นงามพร้อม เบามือได้เบาเล็บเด้อ
หึ บ่ขาดเลือดบ่
<laughs> โอ้เส้นงามอีหลี ลายเนื้อครับ เต็มตอนใหญ่เลยบ่บ่ขาดจากกันเลยของแท้
เอาเวลาซอย
แม่นครับ
ก้อยเราจึงพูนแล้วแหมเนาะ
โอ้เฮ็ดงามอีหลีครับผม
นี่
หมักอิหยังบ่เวลาเราไปย่างนี่
สิ
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเพราะว่าเราสิปรุงอีกอยู่เดะเพราะว่าเราก้อยเราสิปรุง
โอเคครับ แม่นแม่นเดี๋ยวสิเค็ม เอาสิล่ะอ้ายงามแล้ว
อือ
งามแล้วงามแล้ว
สุดยอดบ่
เออ นี่ครับผมหน้าร้านที่ ชื่อร้านก็สมเสน่ห์บาร์เบอร์ครับผม สามหมอเอิ้นช่างเคนครับ ช่างเคนก็รู้เลยครับผม จอดอยู่แล้วอันนี้ที่ย่างเนื้อว่า
นี่ย่างย่าง ย่างย่าง
เสืออยู่บ่อ้าย
เสือเดะนี่เสือเดะนี่
โอ้ยเสือลงแล้วครับมันก็มี
โอ้เสือสุดยอดครับ
เบิ่งบรรยากาศครับโอ้มีต้นไม้พร้อมเดะครับหน้าร้าน ติดติดกับเบเกอรี่แบบเค้กสั่งได้เลยครับอยู่นี่แล้วก็เป็นเป็นสี่แยกเลยครับนี่ สี่แยกคันเลี้ยวบัดนี้ก็ สามชัยเลยอำเภอสามชัยเลย คันมาทางนี้เซเว่นแล้วก็รถประเสริฐก็อยู่นี่ข้างๆกันเลยครับหิวข้าวรอบดึกก็ได้เลย ออกไปก็คำม่วงครับผม สามเสี่ยว บอกพิกัดใครอยากตัดผมงามผมหล่อ โสดอยู่บ่ครับ
โสดครับโสด
<laughs> มาลองฝีมือไอ้เคนครับมื้อนี้ขอบคุณ นี่ครับสิมาเล่นนำเรื่อยๆแต่ได้หม้องเฮ็ดกับข้าวแล้วบัดทีนี้
โสด
ชมร้านจักหน่อย
โสดครับโสดตลอด
ครับ คาราโอเกะด้วยนะครับผมแล้วก็เฮ้อบ่ต้องห่วง นี่แหละครับ ทรงผมงาม ต้องมาร้านนี้นะครับบ่ต้องไปไกลครับ แต่ก่อนนี่ไปหาแต่น้องๆอยู่อุดรซุมื้อนี้ พี่เคนจัดให้ได้หล่อเหมือนกันครับผมนี่ครับราคา ฝีมือครับอมตะตลอดกาลอยู่แล้วอยู่นี่ เซียนพิณพร้อมนะครับผมไผมักศิลปะศิลปินได้เบิดเลย เดี๋ยวให้อ้ายเลาเล่นโชว์เบิ่งจักหน่อยมื้อนี้เลาสิเทพขนาดใด แล้วก็มีลูกชายผู้หนึ่งครับผมผู้จัดการอยู่นี่น้องมิวครับ เอ้า เด็กน้อยวังสามหมอพิทยาคมแม่นอยู่บ่ สามหมอพิทหยัง เอ้ยบอกว่าหาผู้สาวมา เฮ็ดกับข้าวอ้ายถ่ายคลิปแหน่ว่า นี่ครับฟ้าใสเบเกอรี่เพิ่นปิดแล้ว อ่ะรอเบิ่ง โอ้สุดยอดเลย
สุดยอดครับวันนี้สุดยอด
ก็ได้ชิมฝีมือช่างเคนพร้อมสิเฮ็ดกับข้าวแซ่บขนาดใด เอ้ยระวังไหม้อ้าย
หือ
หอมอีหลีครับหอมฮอดไปเบิดแล้วตอนนี้ หิวข้าวนำแล้วมื้อนี้ <laughs> พู้นควันไปทางพี้เบิดเลย
เพิ่นสิบ่อิจฉาเราบ่
หอมอีหลีครับมันเนื้อ คันว่าโสดนี่โสดยาวเลยบ่อ้ายโสดอยู่บ่ครับตอนนี้
โสดโสด
<laughs> โสดโสดโสดหยอกหยอกครับผม พู้นการย่างเป็นจั่งใดต้องแบบนี้ล่ะครับผม เบิ่งก็รู้แล้วเซียน เอาส่ำอ้ายว่ามันแซ่บเลยเด้อครับเอาอ้ายตามสูตรอ้ายเลย
อันนี้มันหวานหวานนะ
แม่นครับ โอ้ย โอ้กล้องไหม้กล้องไหม้ ป๊าดแฮ่งแซ่บเลยครับไฟลุกลุกจั่งซี้เบิ่งมันไหล
พูดเลยไปเนาะ
อ
มันต้อืง
ม
สุดยอดอย่างนี้นะ
ป๊าดมันมากเลย นี่แหละครับน้ำตกมันต้องแบบมีมันนี่ล่ะครับถ้าเฮ็ดน้ำตกบ่มีมันเนื้อบ่แซ่บเด้อครับผมบอกให้
เออ มันต้องมันต้องมีมัน เยิ้มๆเลย
อันนี้เนื้อล้วนล้วนอันนี้ครับผม
เนื้อเนื้อล้วนๆเลย
โอ้ยสุดยอด ไฟพอดีพร้อม
เออไฟอ่อนๆจั่งซี้ล่ะมันจั่งสิแบบว่า
แม่นครับเมื่อกี้ไฟแรงโพด
เรากินมัน นุ่มเนาะ
เม็ดขนุน
มาครับ
กินแล้วเคยกินอยู่
นี่ระหว่างย่างเนื้ออยู่พอดีอ้ายเพิ่นขายโอ้เขาเอิ้นขนมหยังครับจั่งซี้
เพิ่นให้ชิมเพิ่นให้ชิมว่าเลือกชิมได้เลยว่า
ใช่ครับ เอาแม่เอาชิมเลยชิมชิมชิมเลย
อ้ายเลาให้แล้วพี่ครับผมอันนี้แฮ่งเป็นตานุ่มดี
อันนี้เขาเรียกหม้อแกง
หม้อแกงบ่ครับนี่โอ้แฮ่งทีเด็ดเดะครับนี่
ครับหม้อแกงไข่ ครับ
สุดยอดเลยเดี๋ยวขอชิมก่อนครับ
นี่จะออกหวานหวานจัดหน่อยนะ
อืมหม้อแกงบ่ได้กินโดนครับ
อันนี้ไข่บ่
อันละบาทครับ
บ่บ่แม่นไข่บ่
อืม
เป็นไข่ไก่ครับ
ไข่มากกว่าหมูเลยแต่บ่คาวครับผมแซ่บมากเลย
ครับ
หวาน
ครับหวาน
หวานอีหลีว่ะ
หวานดีดี
ป๊าด
หวานอีหลี
อันใดวะอยากลองให้มันหวานได้บ่ครับ
ลองชิมมันดูเลยหวานหวาน
บางคนให้ไก่ตีกิน
เออ
พวกเลี้ยงไก่ตีก็ตัวนี้ให้ไก่ตี
คมหยัดลงคอมันเลยบัดนี้ฟึบโลดบัด
อ่า
ป๊าดแต่ละอันครับ
อันนี้วุ้นมะพร้าวชิม
สุดยอด
เออเอาเอาให้ไอ้นั่นไหม
เลย
เอา
ครับผม
ยี่สิบบาทเด้อ
สั่งเคนอุดหนุนกันครับผม
ครับ
ในการครับผม
หวานหวานหวาน
คุณภาพดี อื้อหือหวานแห้งอันนี้ เกิน
ไง
หวานแห้งเลยครับ สุดยอดเลยตอนอันแรกอะแซ่บครับผมข้าวหม้อแกงนะ
หมอแกงแซ่บ
ครับหม้อแกงที่หนึ่งอีหลีครับผมสุดยอดอีหลีวะ แต่ข้าวเหนียวอันนี้บ่ครับข้าวเหนียวหยังบ่ครับ
อันนี้เขาเรียกสังขยาไข่ฟักทอง
สังขยาไข่
อ่า
โอ
ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
้ สุดยอด อายุสามหมอเลยบ่ครับ
ครับผม
ไผมาแวะซื้อได้ครับ
พิกัดวังสามหมอครับ
ครับผม สุดยอดสุดยอดแซ่บมากครับผม
ขอบคุณครับ
มาเด้อครับ
ชีวิตบ้านเฮา
แม่นครับผม
ได้ที่แล้ว
ให้กรุงเทพบ่ได้กินคือเฮาเด้
สุดยอดครับ
หวานช่วยๆเลย
แต่บ้านเฮาได้กินแนวนี้
สุดยอดครับ ขายดีครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
หวานช่วยๆหวานช่วยๆพริกแล้วบ่
พริกเดียวครับ พริกเบิ่งอีกนะ ทางนี้กำลังเป็นแบบนี้
โอ้เออเอาจัง
เอ อ สุดยอด
ส่ำนี้พอดีเลยนี่
พอดีพอดีครับ
หวานช่วยๆเด้นี่
นี่เดี๋ยวกับแกล้มเราจั่งซี้ครับเรื่อยๆเลยนี่ เปรี้ยวโค อืมแซ่บมาก
สมครับสมสมเนื้อเด้อครับสมเนื้อเด้อ
สมนัว ผู้ใดล่ะเฮ็ดมาให้อ้าย
ไอ้เอื้อยเลา
ผู้ใดล่ะคือจั่งกินบักพริกบ่เป็นนี่ไปกัดไว้จั่งซี้ครับผม
ผู้
กินทั้งหน่วยมันจั่งบ่เผ็ด
<laughs> เพิ่นมัดจุ้มไว้จุ้มไว้ เพิ่นย้านว่ามันแตกกันว่าซั้น
ครับ แซ่บมาก
สมเนื้อครับสมเนื้อ
สมพอดีพร้อม
อืมสุดยอดเลยวันนี้
ยกโซนอ้ายนั่นยกเกิน
ฮะ
โอเคครับผม กึบ อืม ของแท้ บ่อ้าบ่เอ้อเลยบ่อยู่นี่ <laughs> โอ้ย ฉ่ำไหมล่ะครับผม
ฉ่ำอย่างดีเลยครับนี่
ครับ คือเนื้อดีนะครับผม เราโรยเกลือนี่แซ่บเลยเดะครับนี่ แต่สูตรเราสิเอามาเฮ็ด
โอ้ย ของแซ่บเนาะ
ลาบเฮ็ดก้อยเฮ็ดน้ำตกอยู่นี่เราก็
อืม
โอ้โฮ เบิ่งแหน่ หม้องแซ่บเลยล่ะครับผม
ของแซ่บครับของแซ่บของแซ่บเอ้าอิหยังคือตกวะ
เหี่ยเบิดแล้วทางนี้ <laughs> ถึกปลายมีด
บ่
ครับ เอาเข้าหม้อเลยอ้าย
เออ
โอ้ย นี่แหม ถึก
ป๊าดโธ่
ถึกเหล็กปิ้งเป็นรอยดำงามพร้อมเมื่อกี้นี้ ส่ำพอกระทะพวกกริลเนื้อย่างเนื้อเขาเจ้าสิมีเฮ็ดหยักหยักไว้
โอ้มีเนื้อนำตัวนี้
นี่ล่ะแฮ่งแซ่บครับหม้องนี้ล่ะนี่ โอ้ย
อันเอาไว้ก่อนเด้อ
ครับ
ซอยอย่างดีจบก่อนนะ
ว้าว พอดีพร้อม คันถูกเนื้อกับถูกหนังมันจั่งซี้ล่ะอ้าย หั่นฝีมือจั่งซี้นี่
อืม มันต้องมีเนื้อก็มี
อันนี้เนื้อล้วนจักหน่อยแต่อันนี้ฉ่ำอยู่
เสือเสือจักหน่อยแม่นบ่
แม่นครับ
อืม
นี่แหละครับหม้องแท้เลยนี่
โอ
เขาเอิ้นเสือเลยล่ะหม้องนี้นี่
้ เดี๋ยวดูสิ
มาครับลองเสือ เทสเสือ
เสือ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 กันนะ
ลองเบิ่งแหน่ลองเบิ่งแหน่
มันเถอะดิ
มันแหล้วเสือเนาะ
อืมสุดยอดอีหลีว่ะ
ต้องมีมันล่ะครับทีเด็ด
อืมสุดยอดเด้
อืม อีหลีว่ะ สุดยอดครับ
โอ้ยให้ว่าบ่แซ่บนี่
นัวเอ็นแหมแซ่บมากเลย
เอื้อนไปโรงพยาบาลเด้อนี่เด้อ
อืม ฟังเสียงดูดนิ้วโลด แซ่บมาก
สุดยอดครับสุดยอด
เด็ดจริง ที่เพิ่นเฮ็ดแดดเดียวสวายครับ ฤดูนี้ปลาสวายเยอะนะครับผม ไผอยากตกปลา วังสามหมอร้านปลาใหญ่ปลาแอ๊ดนะครับผม ได้หลายแฮ่งซี้ล่ะครับ
แม่นมันหลายก็เฮ็ดแห้งเฮ็ดแห้งครับเฮ็ดแห้ง
แม่น ครับ ถ้าได้หลายทีแรกก็เฮ็ดจิ้มจุ่มก่อน เชื่อผมนี่ปลานี่แซ่บที่สุดเลยจิ้มจุ่ม บัดทีนี้ก็เฮ็ดแห้ง เอื้อ อ้ายเคนเฮ็ดนี่ครับผม หั่นบักแตงบางบางลงเลยนะผมแล้วก็เฮ็ดเป็นพร้า
แม่นแม่นเออพาใส่
ใส่งานี่โอ้
เออ คั่วในงาใส่พร้อมแล้วก็
ครับ
มันนี่มันสิรสชาติคนละอย่างกันเดะ
ครับ
เราย่างย่างแบบ
โอ้กรอบนอกแล้วรุ่นนี้
ย่างสุกแหน่จักหน่อย มันสิ โอ้ รสชาตินุ่มละมุนลิ้น
ครับลองสุดยอดครับแต่จะบ่เฮ็ดหลายครับผมเดี๋ยวสิเอาแต่ชิ้นนี้ใส่พอเลยเดี๋ยวกินไม่หมดโอ้โฮหั่นจั่งซี้ล่ะอ้ายสุดยอดเลยนี่
เอาขมจักหน่อยแม่นบ่
ครับ
ขมจักหน่อยเนาะ นี่ใส่ไปเลยบีเด้อ เพิ่นให้มานำก็เลยใส่ไปนำ
เว้ย มีแท้พร้อมแล้วครับในถุงจั่งซี้นี่
เออ บีแท้ อันนี้แฮ่งแท้กว่า
ขี้เพี้ยบ่ต้องมีการเฮ็ดสุกเลยครับผมหอมใหม่โอ้ลืมเอานี่ไปย่างมาใส่พร้อมเนาะไส้มันเนาะ
นี่คือไอ้ เอ้า เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้การแล้วครับส่ำนี้ก็ได้
เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้ เพราะว่าไอ้
นี่ครับเนื้อดีดีเอาขี้มาใส่ครับผมนี่ <laughs> ถูกขี้
เดี๋ยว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 
งัวเบิดเลยตอนนี้ย่างมาบักดีหนึ่งเออคนจักก่อนครับเดี๋ยวสิบ่น่ากิน
บ่ บ่ เอ้า
<laughs> หยอกหยอก
ผู้ใดสิกินนะ
<laughs> เซียนของแท้ตัวนี้ครับผมนี่บ่วงบ่อ้ายนี่
แม่น
บ่วงแล้วก็คันเบ็ดครับผมมีผาพร้อมตัวนี้สายพันธุ์โหดอ้ายเลาว่า
สายพันธุ์โหดนะจ๊ะ อันนี้อิหยังนี่
นี่นะครับผมเตรียมไว้ให้หั่นพริกโดดไว้แล้วก็หอมแดงแล้วก็ผักเสริมขาดแต่ต้นหอมครับหอมแดงแทนได้คือเก่าหั้นล่ะผมว่า
บ่ อือ เอา เอาเครื่องปรุงลงก่อนดีกว่า
เครื่องปรุงลงก่อนบ่ตามสูตรเด้อครับเด้อ
เอา
พลาดเด้อ
ข้าวคั่วหน่อยข้าวคั่วคั่วเองนะนี่
อิหยัง บ่แม่นยาบ่อ้ายบ่แม่นยาฆ่าหนูบ่
หือ
โอ้คั่วเองครับผมเลยครับ
เองหอมทีเดะนี่
สุดยอด
คั่ว
โอ้แซ่บเด้อจั่งซี้ครับข้าวคั่วคั่วเอง
ข้าว คั่วเองเดะนี่ บ่ได้ บ่ได้จ้างคั่ว <laughs> พู้นน่ะ พริกผงก็คั่วเองเดะนี่
เมียบ่คั่วให้บ่
หือ เมียบ่มี
เมียบ่มีบ่ครับ
เอาสองช้อนพอแล้ว
พอพอครับพอเรามีพริกโดดอยู่
เอาโอเค แม่งกลิ่นบักพริกเข้าดัง
แรงมากนี่ล่ะมันจั่งหอมคันบ่หอมบ่แซ่บเดะข้าวคั่วกับพริกขั่วต้นหอมมาเลยครับบัดนี้บ่คนก่อนบ่อ้าย
ฮะ
<laughs> คนก่อนอ้ายบ่ใส่นำกันเออ
บ่ เราต้อง
ใส่ชูรสก่อนมันจั่งเปื่อยเร็ว
หือ
เอาชูรสมาใส่
ใส่ผงนัวบ่
แม่น
อื้อหือ เราคือบ่กินผงนัวเนาะบัด
บ่กินบ่บ่กินคือมีเอ้าโอ้
อืม <laughs>
ย ตั๋วกันแล้วนี่ใส่ลงไปเออปลายช้อนสองช้อนครับผม
สองช้อน อุ๊ย ช้อนชาครึ่ง
อืม
ใส่น้ำปลาบ่
ใส่ตั่วเนาะ
น้ำปลานะจ๊ะ นิดหน่อย
โอ้มีการตวงพร้อมฝีมือครับรุ่นนี้ นี่แหละมันคือสูตร ข้าวคั่วเม็ดใหญ่ใหญ่ ยำถึงเนื้อติดมันนี่ครับผม โอ
โอ้้ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมีอยู่แม่นบ่
ไห มีครับ แต่บ่ร้อน ได้ข้าวเหนียวร้อนร้อนอ้ายอายติ
โอ้
หือ ย้านได้ตีมือไว้เมนูนี้ผมบอกเลย อีหลีครับ ไผเคยกินนี่แซ่บมาก
น้ำ ลายเหี่ยแล้วเด้อบัดนี้
น้ำลายผมไหลกัน เอาผักใส่ เอาผักใส่ อื้อหือ
สุดยอด
เห็น เห็นคนแฮ่งหอมขึ้นมาใส่ดังครับผม
จัดไป
จบเลยบัดทีนี้
โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ
โอ๊ย ใส่บักนาวอยู่บ่ต้องใส่เนาะ ขมแล้ว
อุ้ยบักนาวมันต้อง
สูตรขมครับ มันตัดขม
ขม
เออ ชิมเบิ่งแหละ อันลองเบิ่งนะ
ชิมเบิ่งจักคำเด้อ
อื้อ ขมดำ แซ่บ
แม่นบ่
อ่า ชิมเบิ่งถูกใจ อืม ขมดีเนาะ มันดีแท้เชื่อแท้ครับ
โรงบาล ไผว่าบ่แซ่บไปหาหมอ หมอเกียงเด้อ
หยอดเกลือจักหน่อยเบิ่งก็ได้ มันสิมันเนื้อออกมาจักหน่อย
อืมได้เลยจัดไป
ครับ แม่นครับ มันเนื้อมันจางมันถูกกับเกลือครับ
เกลือมันบ่ทันละลายซื่อซื่อบ่หึ
บ่ อย่าใส่หลายติล่ะ ละมา
หือแม่นบ่
เค็มอยู่แต่ว่าผมอยากได้กลิ่นเกลือซื่อซื่อ
นี่เนาะ
ครับ เออ พอดีบัดทีนี้
อืม
เฮ้ย แซ่บครับบัดทีนี้ คนจักชั่วโมงหนึ่งก่อนบัดทีนี้
อืม จนสมพอดี
<laughs> หยอกหยอกครับผม
จนสมพอดี
ไป ไปชิมกันครับบัดทีนี้ จัดจานสวยมากเลย เซียนฝีมือเฮ็ดกับข้าวแล้วรุ่นนี้ เดี๋ยวสิชิมกันครับว่าแซ่บขนาดใด แล้วก็ปลาแดดเดียวให้มัน
ปลาแดดเดียวนะจ๊ะ
สุกเรียบร้อย สวายด้วย
สวายแดดเดียวเด้อนี่เด้อ
ข้าวเหนียวมาครับบัดทีนี้ อ่ะ ซดก็ได้ ลื่นลื่นก่อน
ลองคอบ่
เว้ย จั่งกินข้าวแซ่บ
ลองคอดีก็แซ่บอีหลี
มา ขอชิมครับบัดทีนี้
ชิมมึงดู
อื้อหือ ถามจังหวะนี้ล่ะ พริกนำนี่ครับ
ไปหาหมอเกียงเด้อคันว่าบ่แซ่บ
พริกแดงนำ
<laughs> บ่
คำปมจักหน่อยนะครับ อื้อ ซูชิหน้าล้นเลยรุ่นนี้
เฮ้ยสุดยอดครับ
อืม
แซ่บบ่
ครับ ครบรสเลย
เอ้ยพูดแล้วเนาะ
อืม
มันก็ยังบอกแล้วว่าเออต้องใส่ให้มันครบรส
แซ่บมากเลย เบิ่งแต่พริกข้าวคั่วแล้ว คั่วเอง ป๊าด แซ่บอีหลีครับผม
คั่วเองเด้คั่วเองเด้ข้าวคั่วบักพริกก็ข้าวคั่วเอง
หอมเนื้อยังแบบลงตัวเลย ขมพอดี
อืม คือผง
ผู้ใดมาเฮ็ดไฟไหม้อะไรเนาะ
ข้าวคั่ว
<laughs> เอาไหมครับ
อันนั้นมันแต่เก่าไอ้จะโดนแล้ว
บ่ งั้นลองแดดเดียวครับที่นี่
เนื้อแดดเดียวเลยลองดู
อืมร้อนๆเลย จับไปนะครับ อุ้ยเป็นปลาส้มบ่นี่คือเป็นปลาแห้งใช่
เอ้ยเฮ็ดปลาแดดเดียว
อืมเดี๋ยวมันแรงแสบมากอืม
เป็นจั่งใด
พอดีเลยอะ แซ่บครับ ฉ่ำ อืม
ใส่กระเทียมนำเด้นี่เอ้าใส่แล้วว่ากระเทียม
อืม เดี๋ยวนี่อยู่ขีดกระเทียม
อืม อืม
มีไหมมีไหม
อืม อืมได้การบ่
ใช่แล้วน้องมิ้วเด้ อืมแซ่บดีครับยอมรับเลย
นิ้วกินแล้วอืม ใส่กินข้าวแล้ว
ครับ ครับติดมันพร้อมครับนี่
อืม
ว้าวแน่นอนเลย อืม เสือติดมันยอด
นี่บ่ อืมบอกได้ว่ามันสิแซ่บ
ให้ติดมันนำไปรับรองว้าวเลยนี่มีแล้วครับนี่
ติดมันเด้นี่
ครับ
เอออืม ปลาซิโก้
สุดยอด <laughs> แซ่บดี หลายคำครับหยุดบ่อยู่
ข้าวติ๊บนึงมันสิเบิดเด้
บ่เหลือผมบอกเลยเมนูนี่
คือแซ่บเลยว่ะ
เดี๋ยวจะหาติดมันได้หลายครับนี่ มันสิหอมขี้เพี้ยหอมข้าวคั่วยังบ่ลงตัวบ่ครับบีก็มีมันสุดยอดอีหลี
อื มแซ่บเลยว่ะอืม
แซ่บแรงครับ
เออสุดยอดเลยอืม
แต่ผักหลังบ้านเพิ่นทันได้ใหญ่ปานใด
สุดยอดเลยอืม
อื้อหือ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปจากฮู้ต้องลองครับผม
อืม
เนื้อติดมันนะครับมาอย่าง มาเฮ็ดตามง่ายๆเลย เขาจะขี้เพี้ยเขาดีครับ มาลองส้มปลาโอ้ส้มงัว ส้มงัวที่แรกก็บ่พลาดเลยครับ โอ้โหเจลน้ำโกอีก
ลองดู
อะไรแบบพริกตัวนี้เลยบอก
อืม
โอ้เอาเลยมือเลย อ๋ออย่างสมงัวก็จะ
แซ่บบ่
ครับ
เออพอดีอ่ะไอ้ตากแดดไว้มื้อนึง มันก็
จำพอเป็นเซียนหากินนะครับถ้าผู้ใดเป็นนายพรานหากินเก่งเนี่ยสิไม่กินแซ่บผมบอกเลย
อันนั้นพอดีเออมันก็ นุ่มพอดีอะนะก็พอดีมื้อนี้
ก็ดีครับ
มื้อวานเพิ่นเอามาให้ มันก็นุ่มพอดี
กับข้าวเหนียวร้อนๆโอ้ร้อนๆร้อนๆ <laughs> มาชนชนไอ้ไหมส่งท้าย แก้มไปเรื่อยเขาวันนี้นี่ คุยไหมครับคุยไหม
สุดยอดเลย
มามาคุยอยู่เร็ว ติดมัน
เออ
โอ้พริกโพนนำ ครับพริกโพน
ลูกโดดลูกโดด
ลูกโดดลูกโดด
ลูกโดด
อืมเดี๋ยวได้หลายอันนะรุดนะซ้ำนี่แหละ
อืม
ชนครับเดี๋ยวภาพได้ดี
โอ้
เป่งก่อนนะพึ่ง หันละเป่งอยู่ เอาเลยไอ้เลย
สุดยอดครับวันนี้แซ่บครับมื้อนี้มาเด้อมาเด้อสุดยอดแซ่บอีหลีใครว่าบ่แซ่บนี่สิพาไปให้โรงพยาบาล
ย่องอยู่ท้องแล้วแต่แซ่บอีหลีเด้อครับสุดยอด
ครับอีหลีครับ
จอแล้วครับอืมสุด
อืมอืมไอ้ชมพู่กินแล้วเนี่ยอืม
อืมหอมเลย
อืมสุดยอดอีหลีว่ะอืม
อ้าวผมแซ่บ อีกคำหนึ่งครับหนึ่ง
อีกคำหนึ่ง
บ่แม่นหยังผมสิเอาแบบ
อืม
ติดมันครับอืมซุมติดมันนี่มันว้าวเลยเนาะครับเนาะ
อืมขึ้นเหรออืม
คำเพาะไอ้แล้วฮู้ว่าต้องเอาติดมันครับผม
อืมขึ้นเหรอ
เอาพริกเอาร้อนนี่หลายๆไปที่นี่อืมตรงกลางมันจะมีแบบเครื่องเยอะมา
อืม อืม
คำใหญ่ๆครับผมอืม
สุดยอด
จะแซ่บอีหลีอ้วนไปเลยอะเขาออกกำลังกายเลยแบบเห็นไปเอาทรงทรงผมนะครับ
อืม
ทรงผมนะ
ฮะ
ทรงผมไอ้ไหม
ฮะ
<laughs>
ฝนตกไงเลยย่านมันเห็นหัวล้าน
ว่าสิตัดนำไหมเอาทรงอ้ายไปที่นี่
บ่
ทรงอิหยัง
เฮ้ยจัดไป
อืม
พูดเลยแม่เนาะ
ไอ้ดีมักทรงเหลือ
บ่
แต่ผมเก่งครับผมเพื่อตัดให้เอาย้ำมึงสิ
เอาส่งไหนก็ได้บ่ได้ยาก
อืม
อืมตัดคือมีทีมงานเขาตัดให้อยู่แล้ว
เก่งอยู่แล้วนะครับเนาะ
อืม
ตัดงามเอ่องามดีครับหัวอ้ายงามเลย
อืม
อืมนี่แซ่บสมนัวเลยอืมเอาสงไทยครับผมไม่รู้อาบน้ำเลยผมมาซิมกันเลย
ไปมานั่งเออว่าเสี่ยวส่งนั้นส่งนี้เฮาก็บอกว่าเออโอเคหัวจังซั่นจังซี้เฮาเออ
อย่าบอกให้ตัดออกมาแต่เป็นทรงหนึ่ง
นะ
<laughs> รุ่นเขาบ่มาอีกเลยรอบสอง
ก็แล้วแต่คุณว่าจะเอาทรงไอ้
อืมจะคุยกันได้เนาะ
อะไรอย่างนั้นนี้เออเฮาก็สิแนะนำไปจั่งซั้นจั่งซี้นะเออมันก็บ่ได้
เออ เขาบอกออกให้หน่อยเขาบอกออกให้หน่อยจวดจวดลงไปเลยก็บ่ได้เลยขี้คร้านบ่ได้ต้องคอยเล็มน้อยๆน้อยๆก็คอยเบิ่งไป
เออ เออนั่นล่ะแม่น
<laughs> โอ้แซ่บอีหลีครับผมมากินเพียวๆเบิ่งกันนะที่นี่
เอาเอาเพียวๆบ่
แม่นครับนี่ติดมันข้าวเหนียวก็สุดยอดอยู่แล้วครับผมถ้าเป็นกับแกล้มครับบัดทีนี้ขีบพริกเยอะๆอืมแซ่บมากติดมันนะครับผมมันเนื้อนี่แซ่บที่สุดเลยอืม
สุดยอด
เติมไปเรื่อยๆครับบัดทีนี้มาครับมาฟังลายพิณกันครับบัดทีนี้หยิบไอ้ไม้ไปก่อน พี่มานั่งพี่อ้ายมานั่งพี่ ต้องยืนเล่นบ่เสียงดี
เอาเอานั่งเลย
มามานั่งครับมานั่ง โหพิณดังดีวันนี้แล้วนี่ เขาจะเอาไม้อิหยังเฮ็ดครับไม้บักมี่อยู่บ่
เออ ไม่มันมีผู้เดียวมันจะเสียงดี
อืม หัวมันใช้ไม้พะยูงอยู่บ่ครับไม้อิหยังหัวมันน่ะ
หัวพญานาคพู้นแหล้วอย่างดีจบพู้นเด้
โอ้
หัวพญานาคใส่ตาแดงพู้นเด้
ตาบ่เริ่มเหลี่ยมปานใดแล้ว <laughs> บ่เล่นดู๋บ่อ้ายเอาก่อนนะ <laughs>
หัวพญานาคครับ
เอา เอาเมื่อกี้ผ่านมาได้ลายบุญบั้งไฟกันน่ะ
หึ
บุญบั้งไฟแหมจั่งม่วน เอาลายวังสามหมอนี่ล่ะ หลับแล้วเดะเดี๋ยวนี้ โอ้มาแล้ว <laughs> เกือบได้
<laughs> ได้บ่
ได้ได้ได้เอาใหม่เอาใหม่
ฮะ
เออ
เอาเอาไหลปานนั้นบ่
แม่นครับ
หวยมันสิมันสิบ่
เอาหาวๆนะเอาลายลำเพลินกันน่ะ <laughs> ได้ลายเดียวนี่ล่ะนี่ <laughs> ผู้ใดเล่นจนจะลืมเบิดนี่เอาแม่นลืมเบิดเดะครับนี่ไล่คีย์พู้นสเกลพู้นแหล้ว
บ่ไอ้ตัวนี้มันไอ้นั่นไหมมันมันเลยบ่ไอ้นี่ตัวนี้มัน
ครับ
มันเลยบ่บ่ได้คีย์มันนะ
บ่แม่นรุ่นเก่าปานใดนี่รุ่นเก่าเขาใช้สายเบรกจักรยานเดะเฮ็ดสายพิณ <laughs>
โอ้ยนี่มันบ่ได้เพราะว่า